สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วัยรุ่นทุนน้อยเนาะ เดี๋ยวจะ ออกไปแว้นกันครับกับเจ้าโจ๊กเกอร์
35ครับตามเล่ม335แรงม้าครับ ไปเลยครับ
ตามก้นพี่ใหญ่เนาะ
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ
จะมี
มองได้ไม่ได้ก็ต้องมอง
มันต้องลั่นเลย
ตั้งนี่ได้ คนหนึ่ง
เดี๋ยวไปนั่งข้างหลัง
โอ้นี่บังไฟนะบังไฟ
มองไฟมองไฟ
แล้วก็มีพญานาคครับ ใช่ไหม นี่
มันก็มองเห็นเนาะ
มองได้ไหม
ได้ ปกติ
ทำไมไม่เปิดประตูนี้แล้วก็ออกไปตรงนี้เลย
ประตูรีโมท
ตู้รีโมท
เกียร์รีโมท
ตัวนี้เกียร์ ZF ตบซ้ายตบขวา ตบหน้าตบหลังโอ้ไม่ใช่ เถ้าแก่น้อยร้อยล้านครับ อะไรนะ โสดครับโสด โสด
นี่ ฟังนะ
ช่วงนี้นี่มองอะไรไม่ได้เลยนะ
มองไม่ได้แล้ว
เนี่ย
เต็มหมดเลยครับเนี่ย
ฟังไม่เห็นโต๊ะนะ
นี่คันเร่งไฟฟ้าอีก มีกล่องคันเร่งด้วยครับ
ตัวนี้ remap โดยบางนุครับ บางนุ remap นะครับ มาจากสิงห์บุรีเลยนะ
น้องนกเป็นเหตุ
บางนุเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ลั่นทุกคัน
แต่กันนี้จะไม่เบิ้ลตัดใช่ไหม รถใช้งาน
ไม่ใช่ควรไรควรไร
สายควันสายควัน
อยู่คนกันสวัสดีแล้วครับสวัสดีครับ
โสด
สดอย่างเดียวครับ
สดชื่น
สดชื่นครับ
หน้าตาเงี้ยเหรอโสด ไม่ใช่ไหม
วัดตัวได้
หนัก
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
เรื่องจริง
โอ้มูลี่นี่เขาใส่แต่ข้างหน้านี่นี่ ข้างๆไม่ได้ใส่นะครับ
เดี๋ยวประตูนี่ใส่ข้าง
แค่นี้พอ เบาๆบูลลี่
คันนี้เน้นสติกเกอร์นะ แอร์เย็นมากเลย หน้าหนาวอยู่เลย นี่จอดนานยังคันนี้
จอด
ๆหอนแล้วหอนแล้ว หอนแล้ว
นี่หอนทุกเกียร์
หอนทุกเกียร์ ลั่นใส่รถบัสเนี่ยไหม
นะ
ลั่นใส่สามชาใส่รถบัส
สามชาหน่อยสามชา
ติดต่อมาเสียดี ยาวมาแล้วตอนนี้
หัวยาวมาแล้ว หอนทุกเกียร์ครับ
ยกคันเร่งเนี่ยหอนเลยครับ
หัวลากมาแล้ว มองไม่เห็นหรอกครับข้างหน้า
นี่หอนใส่คันนี้หน่อยเนี่ยรถบริษัท เสียงอย่างโหดเลยไหม
เสียงอย่างโหดเสียงอย่าง วิ่งแป๊บเดียว80แล้วเนี่ย
อันนี้เกียร์8ยัง
แปดแล้ว
แปดแล้ว เบาๆครับเบาๆวิ่งเบาๆครับเท่านี้ เนี่ย หอนทุกเกียร์หอนทุกเกียร์
นี่ขับคันนี้ไปมหาลัยเลย ใช่ไหม
มีความคิดอยู่
ตั้งแต่เรียนมอแล้ว
ขับรถคันนี้ไปเรียนเลย
คิดแล้วคิดอีก
จัดไปมาอะไรสักวันเลย
พาสาวมหาลัยมานั่ง10 ล้อหน่อย
โอ้โห
นั่งแต่เบนซ์นั่งแต่อะไรโอ้ย
10 ล้อบ้างนะพี่เนาะ10 ล้อบ้าง10 ล้อก็มีหัวใจ
ล้อก็มีหัวใจ
รักใครก็รักจริง
ไม่เสื่อมครับไม่เสื่อม
ร้อนไม่นิ่มเลย
เฮ้ยนิ่มคือเก่าละ
อันนี้
บอกกี่ตัวเนี่ย
เบาๆครับ
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวเหรอ
อีกตัวหนึ่งมันไป12เลยถอด ไป ใส่รถกระบะ
เนี่ยถึงแล้วครับ
ซึ่งไม่มีใครรู้
บุกอย่างเดียวครับวันนี้
เป็นเรียกอะไรแคทยาง
เป็นยางครับเป็นยาง
ที่นี่
ฮอนหน่อยฮอนหน่อย
หอน หอนหน่อยนั่น
ก็ว่าหลบเนี่ยวะโอ้หลบเนี่ย
ฮอนหน่อย
ท่อยังโหดเลยนี่คันนี้
ออกไปแม่ เป็นเด็ก
<laughs>
ด่าเราด้วยนะ
โอ้ตาย
ขอโทษครับ
โทษครับ
ด่าเท่าแก่แล้ว
ไปรถ
บุกครับบุกวันนี้
ลงได้ไหม
ลงได้ไหม <laughs> พี่พูดว่าลงได้ไหม
คนลงบ่
ไม่
กระจก <laughs> พี่พูดว่ากระจกลงได้ไหม
นี่ครับ หินพวกนี้นี่มาจากสุรินทร์ทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
ตอนนี้เอาบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ด้วยเหรอ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ น่าจะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์กับสุรินทร์นี่แหละ
ทั้งหมดนะ มีปัญหาช่วง
อันนี้แบบ ลงโม่ย่อมๆเลย
ลงโมยำยำ
มาตอยหรือถังน้ำมันเตา
ทำยางมันต่อย
ที่นี่คือ มิกหินกับยาง
ที่ผลิต
ที่ผลิตที่ผลิต
ที่ผลิตอะไรนะเรียกอะไร
คอนมิกเขาเรียกคอนมิก
ที่เอาไปลาดยางใช่ไหม
ครับ
ขั้วหิน
ทั่ว
<laughs> ขั้วหิน
คั่วหินที่คั่วหินนะครับตรงนี้ ที่มิกหินแล้วกัน
มีหินกับยางมันต่อย
แล้วยางมะตอยเราเอามาจากไหน
ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ใช่
โอ้มันจะมีรถ10 ล้อที่วิ่งมาใช่ไหม
หัวลากไป
หัวลากเทเลอร์
ที่เหมือนวิ่งทางเหมือนน้ำมันอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ มีรถเดียวรถพ่วงถ้าเป็นรถยางที่เราสั่งมา แล้วแต่เรา
ที่นี่ก็จะมีห้องพักคนขับรถคนทำงานอยู่ครับ แล้ว
ทีเด็ดอยู่ข้างหน้าครับทีเด็ด
ไนจิก้า
อยู่ข้างหน้านู่น
นี่ครับ
ยกดำนู่น
แปลงหน้าหมดเท่าไหร่จิก้า
รวมเบ็ดเสร็จ ประมาณ7นิดๆมั้ง
70,000
ครับ ค่าลงค่าแรงอีก
เดี๋ยวลงไปดูหน่อย
กำลังล้างครับ
ล้างอยู่พอดีเลย
นี่ครับ นาจิก้าครับ กำลังล้างพอดีเลยครับ
นี่ครับ เอกลักษณ์ของ ทีมงานเสี่ยพีทนะครับกันชนนะครับจะเป็นเขียว
เขียวมิ้นครับสีเขียวมิ้นเนาะกันชนครับเอกลักษณ์
360นะครับ ตัวนี้น่าจะเฟือง 839ครับ
นี่ครับ นาจิก้า หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่
โอ้หม้อใหญ่แล้วด้วยอะ
อู้ พิเศษใส่ไข่ด้วย
จัดเลยเลย
ครับ
โอ้เสียเพชรชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไหน
ฮะ
เนี่ย
ชุดบันไดอะ
โอ้ยง่วงจริง
โอ้เฮง
งานงวนเฮงครับเนียมเนียนครับ ตัวนี้ก็ FXZ 360นะครับครับปันน้ำฝนก็
ประตู
จัดใหม่ครับ
กระจกนี่ก็โครเมียมครับ
โครเมียมหมดครับในช่วงนี้ จัดว่าเด็ดครับ นี่ครับ
มันคน
เท่าว่าเท่าไหร่ครับเท่านี้นี่
สามอัน7,000
ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่ใช่ถูกๆเนาะ 2,000 ครับ
ของญี่ปุ่นแก่เลยไม่ใช่ เป็นเหล็ก
รวม
แมน เด็กแค่มันเล็กนะ
เลทแท้ครับ
มาเขาถอดของเดิม
หลักเจ็ด เจ็ดเบาๆครับ
จัดเลย
ส่วนศรีราชา
ด่วนศรีราชา ชลบุรีครับ รถวิ่งยางเนาะน้ำมันเตา
ที่ไหนศรีราชาบ่
ศรีราชา
จากศรีราชานะครับ
ครับเจอก็ ทักทายครับ คู่แฝดครับคันนี้ เหมือนกันเดะเลยครับ
ผมก็ว่ามันสี
นี่ครับ
นี่มันเป็นสีขาว
โอ้ แฝดสี่แฝดสี่ สี่นิ้วแฝดสี่ครับปากสลามอู้ เสียงนี่น่าจะโหดจัดครับ นี่ครับ สุดจัดครับสุดจัด นี่ครับ
โหดมากเลย นะครับ กล้า จับ ซ้ายหลัง ขอฟังเสียงหน่อย
เบิ้ลเบิ้ล โหดจัด เนี่ย โอ้ เสียบตา โอ้ยตีนตีน มันตัดสับระเบิด
ไปที่ คนขับหลบจัดให้ครับ อ๋อนี่แล้วแหละ
ตัด โอเคโอเค จัดครับสุดจัด นี่ครับ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกลับบ้านครับ เจอกันคลิปหน้านะ